โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดความเร็ว สี่ เมก แถมเน็ตปริมาณ สามสิบ กิกต่อเดือน ต่ออายุอัตโนมัติ หก เดือนครับ รายละเอียดโปรโมชั่นมีดังนี้ครับ ปริมาณความเร็วเน็ต สี่ เมก เล่นได้ไม่จำกัดอยู่ที่ สามสิบ กิก ค่า เอฟ ยู บี สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิต per sec และเล่น Wi-Fi ais ได้ไม่จำกัด แนะนำให้ใช้ซิมโซเชียลมาสมัครเพื่อให้ได้โทรฟรีในเครือข่ายนะครับ ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น กดสมัครคือ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าศูนย์สองสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ กรุณาเติมเงินก่อนสมัครโปรโมชั่นด้วยนะครับ โปรโมชั่นนี้สมัครได้ทั้งเบอร์เก่า เบอร์ใหม่ หรือว่าเบอร์ย้ายค่ายนะครับ หมายเหตุ ปริมาณความเร็วของเน็ตขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นที่คุณสมัครนะครับ เน็ตที่มีความเร็วสูงก็ย่อมมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นไปด้วย ฉะนั้นแล้วกรุณาเลือกเน็ตให้เหมาะสมกับตัวคุณนะครับ เจ๋งใช่ไหมล่ะ ถ้าถูกใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ